สบายดีพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งรถฟอร์ด ดุดดินอยู่พี่น้อง เบิ่งรถฟอร์ดดุดดินอยู่นุ้ยนุ้ย มาเบิ่งกับหลานพี่น้อง มานั่งเบิ่งกับหลาน เออ เห็นบ่ เห็นบ่นะฮะ ฮะ ระวังตกขุมได้ <laughs> บ่ย้านดอกแซวนี่พี่น้องเอ้ยขุมแซวนี่กะ เพราะว่าคิงมันใหญ่พี่น้อง คิงมันใหญ่เกินน่ะ ว่านะ เพิ่นสิดุดเดินแล้วก็ ถมที่ใหม่พี่น้อง ถมเดินใหม่ เพิ่นดุดเอาอันบ้านเก่าออกพี่น้องที่เพิ่นทุบนะ ดุดไปถมทางว่าซั่น ทางไปขุมเป็นบ่อหลายเลยเอาหินไปถมพี่น้อง ดุดเอาอันหินเก่านั่น หินเฮือนเก่าไปถมทาง ลุงเพิ่นสิถมที่ใหม่พี่น้องเอ้ย ลุงอาเต้ พ่อใหญ่อาเต้ลุงบุ้มพ่อใหญ่อาเต้พี่น้อง เพิ่นสิถมที่ใหม่ ต้นไม้บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย รถจกเอาออกมื้อนะ มื้อวานมื้อซืนนี่พี่น้อง รถแมคโคร โยกออก เพิ่นดุดเอาหินเอาหยังไปถมทางเนาะ แล้วแล้วบ่หรือแนวใด บ่หนุ่ย แล้วแล้วหนุ่ย น่ะ เฮ้ย ดุดกองไว้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาแมคโครมาจกเอาบัด จกใส่รถแล้วก็ ไปใส่ทางบัดพี่น้อง เอาแมคโครมาจกขึ้นรถแล้วก็ไปเทใส่ทาง ดุดโฮมไว้ ทางจั่งแข็งพี่น้องจั่งบ่เป็นขุม แต่ติงติหนุ่ย มาเบิ่งกับหลานสองคนพี่น้องเอ้ย อย่าติง อย่าติงนะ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  ฮะฮะ นะ เฮ้ย นะนะ นะ เคยเห็นบ่นะ เออ ฮะ ฮะ เออฮะฮะ ฮะ นะ ฮะ เฮ้ย นะ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว แล้วไวขนาดพี่น้อง นี่ตอนนี้แมคโครกำลังมาจกเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> แมคโครกำลังจกดินพี่น้อง
นี่
เออ นี่
นี่
น่าถอยเข้ามาแล้วบาดนี้ น่ะ เออ <laughs> แมคโครกำลังถอยเข้ามาเอาพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งๆพี่น้อง บ่ถึง <laughs> เอาของลงก่อนว่าซั่น เอาของลงก่อนพี่น้องเอ้ย เบ้อนั่นเห็นบ่ ยังเอาของลงก่อนอยู่ <laughs> เอาคันนั่นเข้ามาพี่น้อง คันเขียวออกคันเหลืองเข้ามา คันเหลืองมีของว่าซั่น บ่ได้เอาของออก <laughs> เนาะหน่อยเนาะ นี่มาแล้วพี่น้อง คันเหลืองเข้ามาแล้ว น่ะ เออ ไงง่องเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ควันกุ้มๆเลย โอ้ย อัดดังไว้เด้อหน่อย พยายามมาเข้าดังเด้อ ย่านควันเข้าดังอัดดังไว้เด้อ พุ่นน่ะ อู้ ไงง่องเลย <laughs> ปิดไว้นี่ ปิดดังไว้ ปิดปากไว้ไว้ ควันสิเข้าดัง น่ะ น่ะ เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออ จกเอาทางพี้บัดนี้ พุ่นน่ะ จกบ่ลงแล้ว ฝืดเถื่อน บ่เอาพี่น้องเอ้ย น่ะ จกแล้ว เห็นบ่น่ะ น่ะ น่ะ ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้วหนุ่ย ไปแล้ว น่ะ อุ้ย ไปเด้อ ย่านเด้ อุ้ย อย่าติง ย่าน อย่าไป เออ ไปไสหนุ่ย โอ้ย เอาหมากอันนี้ หมากไม้ กินเด้อเบื่อเด้อ ถือไว้ซื่อเด้อ เบิ่งแมคโครพุ้น เออ เออ พุ้น แมคโครพุ้น พุ้น น่ะ เบิ่งแมคโครพุ้น น่ะ น่ะ เออ น่ะ ไปแซ่บ่าวบี เบิ่งแมคโครนี่
บอก เอ้ยสองสาย
ถมทางพู้นแหละ
ว้าว
ทางไปน้องชิโน่พู้น แล้วสิเอาไปไสซะ
คิม
ฮะ ถิ่มอยู่ไส
นี่
เออมาอีกแล้วพู้เอ้ย
โอ้ยอยากมีแต่ขี้ฝุ่นไว้หน้า
มาอีกแล้ว เออ เต็มรถแหละคือบ่ไปเนาะ
ปีกปีก
ปีกๆแล้วบาดนี้ น่ะรถฟอร์ดเข้ามาเลยนะ แทรกเตอร์คุบุย่าเข้ามาเลย เนี่ย น่ะ เฮ้ย เอาเบิ่งกับหลานสองคนพี่น้อง ลมก็แฮงๆพี่น้อง นะ เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว <laughs> อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีนะแม่หน่อย สบายดีอยู่สิ ไป สบายดี สบายดีนะแม่ สบายดีป้าลุงนะแม่ ไป โอ้ยอายพี่น้อง อาย ส่ำนี้แหละพี่น้อง รถล่มพี่น้องเอ้ย10ล้อล่ม แก่ดินกำลังสิไปเทล่มก่อนพี่น้อง แต่ล่มแห้งอะไรเนาะ ล่มข้างเดียวพี่น้อง ข้างนั้นบ่ได้ล่มติเนาะ ไปเบิ่งข้างนั้นก่อน เทดินออกแล้ว ยังล่มคือเก่าเทดินออกเลย เอาแมคโครมันยู่ออกบ่เรื่อยๆได้พี่น้อง พุ่นน่ะทางออกอะ ล่มพี่น้องเพิ่นหนักแฮง ล่มข้างเดียวพี่น้องไอ้ข้างนี่บ่ได้ล่ม ข้างนี่บ่ได้ล่มเนาะ ล่มข้างเดียว เสียงยังได้บาด ลมแห้งขนาดพี่น้อง พุ่นน่ะ 10ล้อลมวี
แล้ว
อย่าไปใกล้เด้อ แล้วเขาดำดินลงมาได้นี่ ขึ้นได้อยู่บ่นี่นะยังบ่ได้อยู่
รถจกมันดึงแป๊บเดียวขนาดเลย
แล้วจกยู่เอาบ่ ยู่ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนรถยู่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ถ่ายบ่ทันพี่น้อง แมคโครมันยู่ขึ้น เงียบออกไหม อาสิยู่เพื่องมานี่ แปลงทางใหม่พี่น้อง กวดแปลงใหม่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย